สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะมาพบกับคุณค Krunamfon อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณ Krunamfon มีสาระดีๆมาฝากเด็กๆนะคะ เกี่ยวกับ ห้า วิธีป้องกันตัวเองให้ปลอดภัยจากสุนัขนะคะ อ่า สุนัขเป็นสัตว์เลี้ยงที่น่ารักมากๆเลยใช่ไหมคะ แล้วก็จะเป็นสัตว์ที่อยู่ใกล้ตัวเด็กๆมากๆเลยนะคะ เด็กๆจะพบเจอสุนัขได้ตามสถานที่ต่างๆนะคะ แล้วก็คุณ Krunamfon ก็เลยเป็นห่วงเด็กๆมีอ่า วิธีการป้องกันตัวเองนะคะ เพื่อให้ปลอดภัยเวลาที่เด็กๆอยู่ใกล้กับสุนัขนะคะ ข้อที่หนึ่งก็คือเวลาที่สุนัขเห่าหรือว่าเวลาที่สุนัขจะกัดเด็กๆนะคะ เด็กๆห้ามวิ่งเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเด็กๆวิ่งนะคะ สุนัขก็จะตกใจแล้วก็จะวิ่งตามเด็กๆนะคะ อ่า สองนะคะ เวลาที่สุนัขมองเด็กๆนะคะ เวลาที่เขาจะกัดหรือว่าอะไรเด็กๆห้ามจ้องตาสุนัขเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเด็กๆจ้องตาสุนัขจะหมายถึงเด็กๆนะคะ ให้ความสนใจกับพี่ อ่า กับสุนัขนะคะ แล้วก็เขาก็จะเพ่งเล็งมาที่เรานะคะ อาจจะเกิดอันตรายได้นะคะ เด็กๆค่ะ แล้วก็สามนะคะ เวลาที่สุนัขจะกัดนะคะ จะ อ่า ให้เด็กๆนะคะ มองหาสิ่งของที่อยู่ใกล้ๆตัวเด็กๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรองเท้าหรือสิ่งของที่เด็กๆถือมานะคะ สามารถโยนหรือว่าปาใส่สุนัขได้เลยนะคะ เด็กๆ แล้วก็สี่นะคะ ให้เด็กๆนะคะ ใช้ถ้อยคำที่น่าเกรงขามนะคะ อย่างเช่น ไป ออกไป อะไรอย่างนี้นะคะ เด็กๆคะ ให้สุนัขเขากลัวเรานะคะ อ่า แล้วก็ห้านะคะ ห้ามเด็กๆนะคะ ตีหรือว่าทำร้ายน้องสุนัขเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราทำร้ายเขานะคะ เขาก็จะจำแล้วเขาก็จะอาจจะทำร้ายเราคืนก็ได้นะคะ แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับการเลี้ยงดูของแต่ละคนหรือว่าของสัตว์แต่ละตัวด้วยนะคะ ยังไงเด็กๆก็ระวังตัว อ่า ระวังตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ไว้พบกับคุณ Krunamfon ได้ใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ